สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด อัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ นำ เรื่องความละอาย นะครับ ความละอายนี่ ในภาษาอาหรับเขาเรียก อัลฮายาอู นะครับ ได้ถูกกล่าวไว้ในตัวบทของหะดีษ ที่บันทึกทั้งซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมนะครับ หลายบทด้วยกัน ที่พูดถึงมารยาทในด้านนี้ คนเราถ้า ไม่มีความอายไม่มีความละอาย นะมันก็ทำได้ทุกอย่าง อย่างกับคำพูดของคนในยุคต้นๆเขาพูดว่า ถ้าไม่อายแล้วก็ ฟัสนะมาชิตะ ทำไป ทำอะไรก็ทำไปตามที่ ท่านต้องการ ก็หมายความว่าถ้าไม่อายนี่อะไรก็ทำได้หมด แต่ถ้าเราละอายละอายนี่มีหลายอย่าง ละอายต่อบาป นะมีจิตสำนึกว่า ไม่ทำ นะครับ ละอายต่ออัลลอฮ์ นะ ว่าอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็นการกระทำ นะอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำ นะเพราะมีความละอายอยู่ตรงนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบ อามานะห์ตรงนี้นะครับในเรื่องของความละอายเนี่ย ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง โดยธรรมชาติจะมี ในตัวผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชาย นะ แต่ความละอายต่อบาปเนี่ยนะมันจะมีเท่าๆกัน ผู้หญิงก็มีความละอายต่อบาป ผู้ชายก็มีความละอายต่อบาป นะจะเท่าๆกัน แต่ถ้าความอายทั่วๆไป นะ ตัวอย่างเช่นอายไม่เปิดเผยเรือนร่างอย่างเงี้ยอันนี้ผู้หญิงก็จะมีมากกว่า อันนี้ก็เป็นตอบีอาที่ เป็นธรรมชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มา ด้วยเหตุนี้นบีจึงบอกว่า ความละอายนี่นะ มินัลอีมาน นะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา นบีได้เอาความละอาย ไปบวกกับการศรัทธา การศรัทธาเป็นเรื่องสำคัญไหมคำตอบคือเรื่องสำคัญ แต่ก็แสดงว่าความอายก็มีความสำคัญ นะครับ อย่างกับ เป็นบางบทนี่รายงานหะดีษจาก อิมรอนอิบนุฮุซอย ได้ รายงานได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลฮายาอูลายะตีอิลลาบิคอยริน นะครับ ก็แปลว่าความละอายนั้นไม่ได้นำอะไรมา นอกเสียจากความดีเท่านั้น ก็หมายความว่า คนที่มีความอาย นะจะนำมาซึ่งความดี นะ ถ้าไม่มีความอายก็ ไม่มีไอ้ความดีก็จะไม่เกิดนะครับ บางบทนี่ในซอฮีฮ์มุสลิมนี่ใช้สำนวนว่า อัลฮายาอุคอยรุนกุลลูฮู นะ อัลฮายาอุกุลลูฮูคอยรุนอันนี้ก็สำนวน ความหมายเหมือนกันแต่สำนวน อาจจะไม่ตรงกันนิดหน่อยอะไรทำนองนี้ ก็แปลว่าไอ้ความอายนั้นจะนำมาซึ่งความดีทั้งหมด นะ ความละอายนั้นทั้งหมดนี่เป็นความดี นี่ก็รายงานทั้งซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม ที่จะบอกให้ทราบว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ได้สอน ให้มีมารยาทในด้านนี้ ในด้านของความละอาย นะครับ ถ้าละอายไม่ทำบาป อัลฮัมดุลิลละห์ นะ เราไม่กล้าจะไปทำบาปก็กลัว เพราะมีความละอายอยู่ นะ กลัวอัลลอฮ์จะลงโทษ นะ อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็น ถ้าทำไปแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์ลงโทษ นะ ด้วยเหตุนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนว่า นำมาถึงความดีทั้งหมด เป็นความดีทั้งหมด นะครับ อีกบทหนึ่งนี่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่านบีพูดไว้ นะหลายอย่างนบีพูดว่า อันอีมานุบิดอุนวะซับอูนะ ชุบะตัน บางรายงานว่าบิดอุนวะซิตตูนะชุบะตัน ก็แปลว่าอีมานเนี่ย นะศรัทธาของคนเนี่ยนะ มันมีอยู่70แขนงด้วยกัน นะ บางราย ใน ชักกุรรอวีตรงนี้ นักรายงานนี่บันทึกรายงานนี่ บอกว่า บางบทก็มีสำนวนว่า60นะ60แขนง แต่ที่เป็นที่รู้นะที่เป็นทั้งบันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีก็ดีในซอฮีฮ์มุสลิมก็ดี จะบอกว่าอันอีมานุบิดอุนวะซับอูนะชุบะตัน ก็แปลว่าศรัทธาหลักศรัทธาเนี่ย มันมีถึง70แขนง นะครับ วะอัฟดอลุฮากาลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และก็ที่ประเสริฐสุด ของ การศรัทธา นะ ก็คือคำกล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ วะอัดนาฮาอิมาตอตุนอาดาอานิตตอรีก และก็ที่น้อยที่สุด นะของมัน ก็คือการอิมาตอตุนอาดาอานิตตอรีก ก็แปลว่าการเอา สิ่งที่จะเป็นอันตรายนี่ออกจากถนนหนทาง ก็ถือว่านั่นเขามีอิหม่านแล้ว นะครับ และสุดท้ายนบีก็กล่าวว่าอัลฮายาอุชุบะตุนมินันอีมานนะ ความละอายก็เป็นแขนงหนึ่งของการศรัทธา ตรงนี้แหละ ก็ทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจน จะย้อนกลับมาอธิบายว่าที่ประเสริฐที่สุด ของการอีมาน นะครับ ก็คือการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะต้องเคารพสักการะโดยแท้จริง อิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว ตรงนี้เป็นสุดยอดของอีมาน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าคำคำนี้เนี่ย เป็นคำที่ เป็นคำที่จะบอกว่า เขา นับถืออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าหรือไปนับถือสิ่งอื่นเป็นพระเจ้า นะ ด้วยเหตุนี้อิสลามจึง เอาคำคำนี้เนี่ย มาเป็นคำที่จะต้องยืนยันก่อนเข้ารับอิสลาม คนที่ รับอิสลาม จะต้องกล่าวคำคำนี้ นะครับ คนที่จะเข้ารับอิสลาม ไม่กล่าวคำคำนี้ ไม่ถือว่าเขาเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้เวลาเขาจะเข้าอิสลามนี่ ก็มีคำยืนยัน ข้างหน้า นะคำยืนยันข้างหน้าก็คืออัชฮาดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอยืนยันหรือฉันขอปฏิญาณว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์และก็ขอยืนยันว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ เขาเรียก ถ้อยคำสองคำนี้ว่า กะลิมะตุตเตาฮีด นะ หมายว่าเป็นถ้อยคำที่จะให้เอกภาพแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่มีถ้อยคำ ดังกล่าวนี้ เขาเป็นมุสลิมไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเข้ารับอิสลามจะต้อง ปฏิญาณคำคำนี้ นะปฏิญาณ กะลิมาแรกก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ปฏิญาณคำที่สองก็คือมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ นี่คือความสำคัญ นะ ถ้าไม่มีการ กล่าว สองคำนี้เขาเป็นอิสลามไม่ได้ นะครับ เวลา จะเสียชีวิตใกล้จะเสียชีวิต หมายความว่ามุสลิม คนหนึ่งจะเสียชีวิต ก็มีคำสอนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้สอนคำคำนี้ สอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แต่ไม่ต้องให้เขากล่าวว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ เอากะลิมะห์เตาฮีดอย่างเดียว ว่ายืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา องค์เดียว นะครับ ก็เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ ท่านได้สอนไว้ว่า มังกานะฟีอาคิรกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ ผู้ใดที่คำพูด ในคำพูดสุดท้ายของเขา ก่อนที่เขาจะจากโลกดุนยานี้ไปว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่จะต้องเคารพสักการะโดยแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว นั่นดะคอลันญันนะนบี บอกว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์ ด้วยเหตุนี้ คำคำนี้จึงมีความสำคัญสุดยอด นะสุดยอดของคำ นั่นก็คือจะต้องมายืนยันตอน เข้าสู่ ศาสนาอิสลาม สอง ต้องยืนยัน ก่อนที่เขาจะออกจากโลกดุนยานี้ไป ก็คือตาย นะ นี่แหละคือความสำคัญของมัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าฟะอัฟดอลูฮาและที่ประเสริฐสุด นะ ที่ประเสริฐสุดของ อีมาน70สาขาเนี่ย ประเสริฐที่สุดดีที่สุด ก็คือคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่จะต้องเคารพสักการะโดยแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือ สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรา ทีนี้เรามาดูประการต่อมา ที่นบีบอกว่าวะอัดนาฮาอิมาตะตุนอาดาอานิตตอรี นะ แล้วก็ที่ใกล้เคียงของมันหรือว่าที่น้อยสุดของมัน น้อยสุดของการมีอีมาน นะครับ ก็คืออิมาตะตุนอาดาอานิตตอรี การที่คนคนหนึ่งเอาสิ่งอันตรายออกไปให้พ้นจาก ทางเดิน หรือถนนหนทาง ตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งเขาเดินไป บนถนนแล้วเขาเห็นสิ่งอันตรายอยู่เห็นตะปู นะ หรือว่าหนาม นะ แล้วเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นเดินมาไม่เห็นนี่จะไปเหยียบ นะไอ้ สิ่งที่เป็นอันตรายนั้น เขาก็หยิบ ตะปูหรือหยิบหนามนั้น ทิ้งไปให้พ้นจากทางเดินคน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเขามีอีหม่านแล้ว นะมีอีหม่านแล้ว นะครับ ถ้าคน ไม่มีอีหม่านนี่เขาไม่ทำ คนไม่มีอีหม่านเขาก็อาจจะคิดว่า ปล่อยมันไว้ ไอ้เราก็เกือบเหยียบมาแล้ว เดี๋ยวใครมามันจะได้มาเหยียบ <laughs> เอาคิดหนักก็ไปอีกเลยยิ่งหนักไปได้ คือมันจะได้ หมายความว่าเขาเนี่ยเดินไปเนี่ยเกือบจะเหยียบตะปูอยู่แล้ว นะเกือบจะเหยียบหนามอยู่แล้ว เลยเขาก็ไม่เอาออก ไม่เอาออกและแถมยังนึกว่าเดี๋ยวใครมาทีหลังเนี่ยแม่งจะได้เหยียบมันจะได้อันตราย มันจะได้เจ็บ ไปมีความรู้สึกอย่างนั้น นั่นเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าเขาไม่มีอีหม่านเลย หัวใจเขาไม่มีอีหม่านนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ ว่า อิมาตอตุนอาดาอานิตตอรีก การเอาสิ่งอันตรายออกจากถนนหนทางเนี่ย ถือว่าเขาน่ะมีอีหม่าน นะครับ อีกข้อหนึ่งที่นบีบอกว่า อัลฮายาอุชุบะตุนมินันอีมาน แล้วก็ความอายก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นแขนงหนึ่งของการศรัทธา การอีหม่านเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราก็รวมความได้ว่าอ๋อที่นบีสอนนี่นบี เอาสองอย่างเนี่ย มากล่าวควบคู่ กับความสำคัญอันยิ่งโยชน์นั่นคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะ สองประการนี้เอาไปควบคู่กับ ความสำคัญตรงนี้ นะนั่นแสดงว่าทำให้ไอ้สิ่งที่ควบคู่เนี่ยมันมีความสำคัญไปด้วย นั่นก็คือความอาย นะความอายนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ พอเราได้ทราบข้อมูลพร้อมคำอธิบายตรงนี้นะครับ เราก็รู้ได้ทันทีว่าอ๋อนี่ ความละอายนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ มุมินทุกคนจะต้องมี นะครับ คำว่ามุมินนี่ เราก็รู้นะครับว่า ถ้าไม่มีความอาย นะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย นะแต่ถ้าเขามีความอาย อายแม้ว่าเขารู้ว่า เขาอยู่คนเดียว นะ ในบ้านเขาเนี่ยเขาอยู่คนเดียว นะ ไม่มีใครเห็น แต่เขาก็ยังมีความละอาย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ จริงอยู่ พ้นจากสายตาผู้คน นะครับ แต่ว่า ผู้ที่เห็นเขา ก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์มีคุณลักษณะก็คือ อาลีมุน ทรงรอบรู้บาซีรุนทรงเห็น นะ อัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็น เขาก็อายอัลลอฮ์แม้ว่าไม่มนุษย์ไม่เห็นแต่เขาก็อายเพราะว่าเขารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็น ด้วยเหตุนี้ เขาจะไม่ทำความผิดพลาดทั้งที่ลับและก็ที่แจ้ง ไม่มีคนเห็นเขาก็ไม่ทำเพราะเขารู้ว่าอัลลอฮ์เห็น แน่ โดยปกตินะคนน่ะ จะอายคนด้วยกัน ไม่กล้าทำ เพราะว่าคนจะเห็น แต่เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้การที่ เขาคิดว่า คนจะเห็นน่ะคนไม่เห็นก็ตามแต่อัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็น นะครับ นอกจากอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเห็นแล้วนี่ มาลาอิกะห์ นี่ ก็รู้ก็เห็นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะ จะมีมาลาอิกะห์ อยู่ทางขวามือเขาและก็ทางซ้ายมือเขา นะ พอเขาทำความดีมาลาอิกะห์ทางขวามือจะบันทึก เขาทำความผิดมาลาอิกะห์ทางซ้ายมือบันทึก ตกลงว่า มาลาอิกะห์ก็เห็นการกระทำของเขา ด้วยเหตุดังกล่าวนี้เขาจึงมีความสำรวม มีความละอาย นะแม้คนไม่เห็น อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็นมาลาอิกะห์รู้ มาลาอิกะห์เห็นแล้วก็มาลาอิกะห์คอยจะบันทึก นั่นคือประโยชน์ของการละอายที่นบีบอกว่าอัลฮายาอุชุบะตุมมินันอีมานความละอายนั้นเป็น ส่วนหนึ่งเป็นแขนงหนึ่งของการศรัทธามั่น ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม